จอมใจจักรพรรดิตอนที่49ผีจับหัวอาละวาด จะขยับแขนทั้งทียังยากลำบากยิ่งนักย่อมเป็นไปไม่ได้ที่กินอาหารพร้อมกัน พอฉู่เหยียนกินขนมถังบ๊ะจ่างหมดไปสองชิ้นก็เอ่ยถามว่าผู้อาวุโสหนานกับเหยาเอ๋อมาหรือยังออกไปเที่ยวเล่นแต่เช้าแล้วต้วนไป๋เย่กล่าวก่อนหน้านี้ทั้งสองคนยังไม่เคยมาที่นี่หากเกิดติดอกติดใจขึ้นมาเย็นนี้จะกลับมาไหมก็ยังไม่แน่ฉู่เหยียนหัวเราะพลางเอ่ยว่าสถานที่ที่ใช้สร้างตำหนักสิงกงย่อมไม่น้อยหน้าที่อื่นแน่เมืองอินเต๋อแม้จะบอกว่างดงามเจริญรุ่งเรืองไม่สู้เมืองหลวงแต่ก็มีขุนเขาสายน้ำทิวทัศน์สวยงามให้ชื่นชม เดือน 7เดือน 8นี้สายฝนโปรยปรายบุปผาบานสะพรั่งเป็นช่วงเวลาที่ภูเขางดงามที่สุดถ้าอย่างนั้นก็หายไวๆหน่อยนะต้วนไป๋เย่กุมมือเขา แล้วเดี๋ยวพวกเราไปฟังเสียงฝนชมดอกไม้กันฉู่เหยียนพยักหน้าตอบว่าดี ต้วนไป๋เย่เอื้อมมือไปหมายช่วยเขาจัดเสื้อผ้าให้เข้าที่ทว่าสือสีกับประกาศด้านนอกเสียก่อนว่าใต้เท้าเถาขอเข้าเฝ้าจบกันต้วนไป๋เย่เอ๋ยเป็นอย่างที่เจ้าพูดจริงๆเช้าตรู่ก็มาเลยหลบไปก่อนฉู่เหยียนกล่าวราชครูอายุปูนนี้แล้วอย่าให้ต้องถูกเจ้าทำให้ตระหนกจนล้มป่วย ต้วนไป๋เย่กระโดดหยองขึ้นไปอยู่บนขานห้องเมื่อเถาเหรินเต๋อเข้ามาห้องเห็นฉู่เหยียนกำลังนอนอยู่บนเตียงใบหน้าแลดูป่วยข้านั้นเอ่ยด้วยความเป็นห่วงว่าระหว่างทางที่มาเมื่อครู่กระหม่อมพบกับหมอหลวงจางเห็นบอกว่าเป็นเพราะทรงเหน็ดเหนื่อยเกินไปฝ่าบาทถึงได้ประชวรเมื่อคืนยังเข้าบรรทมตอนฟ้าสางด้วยภายภาคหน้าจะได้ทรงทำเช่นนี้อีกเชียวนะพะเยะค่ะ ต้นไปเย่ลูบคางสองสามประโยคนี้ค่อยฟังรื่นหูหน่อยฉู่เหยียนพยักหน้าตอบว่าขอบคุณใต้เท้าราชครูมากในเมืองอินเต๋อมีชายตาบอดอยู่ผู้หนึ่งแม้บอกว่าสองตามองไม่เห็นแต่กลับเป็นเลิศด้านการฝังเข็มบีบนวด หากฝ่าบาทยังรู้สึกชาพระบาทพระกรแล้วก็จะให้หม่อมฉันไปเชิญเข้ามาถวายการตรวจรักษาดูสักหนไหมพะยะค่ะเท้าเหรินเต๋อถามอีกไม่จำเป็นหรอกฉู่เหยียนส่ายหัวหมอหลวงจ่าเองก็บอกว่าไม่เป็นอะไรแค่พักผ่อนให้ดีสักพักก็ไม่มีปัญหาแล้วยากนักที่เราจะได้อยู่อย่างสงบสักหลายวันหากไม่ต้องพบคนนอกได้ก็ไม่ต้องไปพบจะดีกว่าพะยะค่ะเท้าเหรินเต๋อก้มศีรษะรับพระบัญชา ใต้เท้าราชครูมหาเราเรื่องอื่นอีกหรือไม่ชูเหยียนถามเท้าเดินเต๋อเอ่ยย้ำไปย้ำมาว่าฝ่าบาททรงพักผ่อนอย่างสบายพระทัยเถิดพะยะค่ะเรื่องเล็กน้อยไม่สลักสำคัญของที่นี่นั่นเพียงมอบหมายให้พวกกระหม่อมก็พอหากมีเรื่องใหญ่อันใดกระหม่อมค่อยมาถวายฎีกาแต่ฝ่าบาทก็ยังไม่สายชูเหยียนไปยักหน้าถ้าฉันก็ต้องลำบากใต้เท้าอัครราชครูแล้วเท้าเหรินเต๋อกราบบังทูลลาแล้วถอยออกมาจากตำหนักบรรทมระหว่างทางบังเอิญพบหลิวต้าใจยงที่เพิ่งกลับจากตลาดเช้าพอดีในมือเขายังหิ้วซาลาเปามาหลายถุงเข่งอีกด้วยบอกว่าเป็นของขึ้นชื่อประจำท้องถิ่นจะนำไปถวายฝ่าบาทได้ทรงลิ้มลองฝ่าบาทเพิ่งจะเสวยโอสถและเพิ่งจะทรงพักผ่อนไปเท้าเหรินเต๋อเฉยถุงกระดาษในมือเขาเจ้าอย่าได้ไปรบกวนพระองค์เลย ฝ่าบาทประชวรอีกแล้วหรือหลิวต้าจะย่งประหลาดใจตอนเพิ่งครองราชย์ใหม่ๆก็ทรงเป็นคนพระทัยทุ่มเทพละกำลังปฏิบัติพระราชกิจประทับในห้องทรงพระอักษรตลอดทั้งวันยันรุ่งสางยังไม่เป็นอะไรแต่ทำไมหลังๆมานี้ทั้งที่ใต้หล้าสงบสุขแล้วกลับทรงล้มหมอนนอนเสื่ออยู่บ่อยๆกันละเนี่ยเดาว่าน่าเป็นเพราะก่อนหน้านี้ทรงเหน็ดเหนื่อยเกินไปจนกลายเป็นพระอาการป่วยเรื้อรังเถาเหรินเต๋อกล่าวคราวที่แล้วหมอหลวงก็ได้พูดไว้ไม่ใช่หรือว่ายามราตรีฝ่าบาทต้องทรงอาศัยเสวยโอสถขององค์ชายเก้าถึงจะบรรทมดับได้ยังเยาว์พระชันษาแต่ต้องกลายมาเป็นเช่นนี้เสียแล้วนี่ไม่ใช่เพราะไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ทรงเหน็ดเหนื่อยอย่างแสนสาหัสหรอกหรือ ถ้าอย่างนั้นซาลาเปาพวกนี้ก็ยิ่งต้องเอาไปถวายฝ่าบาทแล้วหลิวต้าจะโย่งชิงถุงกระดาษกลับมายังมีเจ้าอีกฝ่าบาทของพวกเรากว่าจะได้เสด็จมาทรงพักผ่อนพระอิริยาบถที่ตำหนักสิงกงนี้ก็ไม่ง่ายเลยให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญกับความสงบเงียบสักหน่อยสิคอยดูพวกลูกน้องของเจ้าเอาไว้ให้ดีหน่อยจะได้เอะอะหอบฎีกาเป็นตั้งไปขอเขาเฝ้าเชียวนะแม้จะบอกว่าสกุลหลิวล้มไปแล้วแต่กลุ่มก้อนในราชสำนักก็ยังแตกแยกกันเป็นหลายฝักหลายฝ่ายอยู่ดีเถาเหรินเต๋อเป็นคนซื่อตรงไปตรงมาแต่ลูกน้องในมือเป็นพวกอารมณ์ร้อนทั้งนั้นพอปะทะคารมกันในตำหนักทองขึ้นมาเมื่อไหร่ว่าแต่ชูเหยียนเลยกระทั่งหลิวต้าจะย่งก็ยังรู้สึกอยากจะลากคนพวกนี้โยนออกไปเสียเหลือเกิน ใบหน้าแดงก่ำคอสั้นม่อต้อเสียงดังเอะอะมาเทิงแล้วยังหน้าตาขี้ริ้วอีกต่างหากน่ารำคาญเป็นที่สุด ในตำหนักบรรทมต้นไป๋เย่กำลังช่วยบีบนวดชูเหยียนชายตาบอดในเมืองนี้ต่อให้เก่งกาจเพียงใดแต่ก็ไม่อาจดีเทียบเท่ากับชีหนานหวังหรอกลงมือรู้หนักรู้เบา คอยเอ่ยคำรักบอกปลอบให้เบิกบานใจเป็นระยะอีกทั้งยังมีรูปร่างหน้าตาสูงใหญ่หล่อเหลาเป็นที่สรุปคือหาที่ติไม่ได้ ฉู่เหยียนถามว่าเจ้าอยากไปภูเขาอี้หลางไหมอยู่ที่ไหนล่ะต้วนไป๋เย่ถาม ห่างจากตำหนักสิงกงไปไม่ไกลเป็นเขาเดียวดายลูกหนึ่งฉู่เหยียนเอ่ยสมัยเด็กเคยแอบไปดูมาหนหนึ่งไม่ทันระวังเลยหลงทางจนต้องรั้งอยู่ที่นั่นหนึ่งคืนตอนนี้แม้จะจำไม่ค่อยได้แล้วว่าทิวทัศน์บนภูเขาเป็นอย่างไรแต่ยามค่ำคืนได้เอนกายใต้ต้นไม้ฟังเสียงสายฝนโปรยปรายความรู้สึกเช่นนั้นกลับไม่เคยลืมเลือนเลยสมัยเด็กอายุจะเท่าไหร่เองต้วนไป๋เย่ช่วยเขากระชับสาบเสื้อให้มิดชิด เด็กปกติธรรมดาบ้านอื่นเขาหากหลงทางบนเขากลางค่ำกลางคืนเกรงว่ากระทั่งร้องไห้ก็ยังไม่กล้าไหนเลยจะมาคิดถึงเรื่องฟังเสียงฝนเสียงลมไป ไปไม่ไปฉู่เหยียนถามย่อมต้องไปสิภูเขาอีหลางชื่อฟังดูไม่เลวต้วนไป๋เย่รอพิษในตัวเจ้าลดลงอีกสักหน่อยแล้วค่ายขึ้นเขาเป็นเพื่อนเจ้า 2-3 วันต่อมาเหล่าขุนนางในราชสำนักเหล่านั้นก็ไม่ได้มาถวายฎีกาจริงๆยากนักฉู่เหยียนได้ผ่อนคลายสบายใจเช่นนี้กระทั่งประตูตำหนักบรรทมยังไม่ก้าวออกไปเลยด้วยซ้ำเพียงแต่พอนอนอยู่บนเตียงนานเกินไปทำให้ความง่วงงุนกลับทวีเพิ่มขึ้นประเดี๋ยวประดาวก็จะนอนหลับอีกเงียบอีกทั้งยังรู้สึกวิงเวียนศีรษะทั้งวันเย็นวันนี้ต้วนไป๋เย่ดึงเขามาสวมกอดในอ้อมแขนพิจารณาดูหนึ่งรอบจากนั้นก็ถอนหายใจทำไมถึงไม่มีทุนรอนในการเป็นกษัตริย์ไม่เอาไหนกับเขาบ้างเลยนะนี่เพิ่งจะหลับมาไม่กี่วันความกระปรี้กระเปร่าก็หายไปหมดแล้ว ฉู่เหยียนไม่คิดจะปริปากพูดแม้สักคำเพียงหาวอดวอดเท่านั้นพรุ่งนี้เช้าจะพาเจ้าไปภูเขาอี้หลางจะได้ขยับแข้งขยับขาสักหน่อยแล้วก็ไปชมทิวทัศน์ด้วยต้วนไป๋เย่กล่าวไม่อย่างนั้นหากยังหลับต่อไปอย่างนี้เดี๋ยวจะหลับจนป่วยไปจริงๆ ฉู่เหยียนดึงผ้าห่มมาคลุมหัวแล้วหลับต่อต้วนไป๋เย่หัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกได้แต่เอนกายนอนข้างๆพลางตบหลังเขาเบาๆในห้องถัดไปต้วนเหยาที่ดวงตาสดใสเป็นประกายกำลังคิดว่าจะไปต้มไข่ต้มย้อมแดงได้หรืออย่างหนอเมื่อหลายวันมานี้พี่ชายก็คลุกอยู่แต่ในตำหนักบรรทมของฝ่าบาทตลอดอีกเดียวผ้าไหมแดงที่อาสะใภ้จินตระเตรียมไว้ก็น่าจะได้นำมาใช้แล้วช่างพาให้คนรู้สึกตื่นเต้นดีใจเสียเหลือเกินฉู่เหยียนยังไม่ยอมลืมตาเหมือนเคยพลางเอ่ยว่าตัดมือต้วนไป๋เย่เก็บแขนกลับไปในท่าทีสงบเยือกเย็นทำไมป้อนอย่างไรก็ไม่อ้วนขึ้นเลยนะฉู่เหยียนอ้าปากขาวแล้วกลับไปหลับลึกต่อเป็นการนอนที่เพียงหลับตาวิงเวียนมึนงงไปจนฟ้าสางหากไม่ใช่เพราะเช้าวันต่อมาถูกต้วนไป๋เย่บังคับลากให้ลุกขึ้นมาก็คงไม่คิดจะขยับเขยื้อนเหมือนเคย พวกเราไปฟังเสียงลมเสียงฝนที่ภูเขาอี้หลางกันต้นไปเย่ช่วยสวมเสื้อผ้าให้เขาชูเหยียนเอ่ยว่า มามาลืมตาให้ข้าดูหน่อยต้นไปเย่กล่าวอย่าได้หลับจนโง่งมเชียวนะพูดจาเหลวไหลชูเหยียนฟาดมือ ใส่หนึ่งฉาดส่วนตัวเองก็สวมรองเท้าก่อนจะเดินงนเงียนไปล้างหน้าบ้วนปากสื่อสีวันวาด หวาดหวั่นใจยิ่งเลยเอ่ยในใจว่าชีนั้นหวังทำอะไรลงไปทำให้ฝ่าบาททรงเสื่องเสริมนี้ก็แล้วไปเถิดแต่กระทั่งจะเดินยังไม่ไปทางแบบนี้มันใช่ได้หรือต้นไปเย่มองร่างอีกฝ่ายในใจพลันเป็นกังวลต่อไปหากจะตรวจฎีกาจนดึกดื่นอีกตัวเองควรจะรับปากหรือไม่รับปากนี่เนาะแม้จะบอกว่าอยากให้พักผ่อนแต่หัววันสักหน่อยแต่ตอนนี้ดูแล้วพอนอนมากก็คล้ายว่าจะไม่ดีเดี๋ยวจะโง่งมเอาง่ายๆ หลังจากล้างหน้าบ้วนปากเสร็จแล้วในสุดชูเหยียนก็กลับมารู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นบ้างเป็นเพราะม้าสิงหะเมฆาเพลิงดึงดูดสายตาเกินไปต้วนไปเย่จึงไม่ได้พามันออกมาม้าที่มีให้ใช้สอยในเมืองก็มีฝีเท้ายอดเยี่ยมแม้ไม่อาจเดินทางพันลี้ในหนึ่งวันได้ก็ตามทีแต่ก็เกินพอที่ใช้ไต่เนินขึ้นเขาบนเขาสายลมเย็นพัดโชยชูเหยียนบิดขี้เกียจเต็มแรงรู้สึกตื่นเต้นตาเสียที ต้นไปเย่เห็นดังนั้นแล้วก็ผ่อนลมหายใจโชคดีจริงไม่ได้หลับโง่งมไป ชูเหยียนมองไปรอบๆไม่ได้มาที่นี่อย่างน้อยก็10 ปีได้แล้วก็แค่ภูเขาลูกหนึ่งเท่านั้นต้วนไปเย่โอบกอดเขาจากด้านหลังปล่อยให้ม้าเดินเหยาะๆไปตามทางหากเจ้าชมชอบดูชีหนานก็มีถมเถลงไปเดินกันเถอะชูเหยียนเอ่ยขี่ม้าไปตลอดแบบนี้ไม่สนุกต้นไปเย่พาเขาพลิกกายลงจากหลังม้าแม้จะบอกว่าเป็นยามเที่ยงวันแต่บนภูเขาก็ยังคงมีอากาศเย็นสดชื่นเหมือนเดิมไม่มีความร้อนอ้าวอยู่เลยแม้แต่น้อยทั้งสองคนจูงมือกันเดินอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนที่ต้นไปเย่จะเด็ดผลไม้ป่าจากบนต้นไม้ลงมาลูกหนึ่งพอเช็ดจนสะอาดแล้วก็ยื่นให้เขากินไหมเปรี้ยวดี ชูเหยียนกัดไปหนึ่งคำหัวคิ้วพลันขมวดมุ่นเจ้านี่ก็ตรงไปตรงมาเสียเหลือเกินบอกว่าเปรี้ยวก็เปรี้ยวจริงๆฟันแทบจะร่วงอยู่แล้วเนี่ย ต้นไปเย่ดึงมือเขาขึ้นมาแล้วก้มหน้าลิมชิมไปบนรอยกัดจากนั้นก็กามเพลิดยังไม่สุกเพราะฉะนั้นต้องอมเปรี้ยวอมหวานถึงจะถูก ชูเหยียนเงยหน้ามองขึ้นไปบนต้นไม้คิดจะหาลูกที่แดงปรังสักหน่อยแต่จู่ๆฝูงนกอยู่ห่างออกไปกลับพากันกระพือปีกบินคล้ายว่าตระหนกตกใจอะไรสักอย่าง บนเขานี้มีสัตว์นางล่าอยู่ในหรือชูเหยียนขยับไปข้างหน้า2-3 ก้าวแล้วไปยืนอยู่บนก้อนหินก่อนจะมองลงไปดูต้นไปเย่กล่าวว่าสัตว์นักล่านี้ก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าพวกเหยื่อแล้วก็มีแน่จะกินไหมล่ะเดี๋ยวข้าไปจับกระต่ายป่ากลับมาให้เจ้าสัก2 ตัวชูเหยียนส่ายหัวพวกของว่างขนมเปี๊ยะปิ้งที่พกมาด้วยนั้นอุ่นมากินรองท้องสักหน่อยก็พอแล้วต้วนไปเย่กล่าวเลี้ยงเจ้านี่ประหยัดเงินไปไม่น้อยเลยจริงๆ ฉู่เหยียนนึกขำเจ้าเลี้ยงข้าหรือต้นไปเย่เอ่ยอย่างคล่องแคล่วว่าเจ้าเลี้ยงจวนชีหนานจวนชีหนานเลี้ยงเจ้าฉู่เหยียนครั้นจะต่อปากต่อคำกับเขาเพียงนั่งพักผ่อนบนก้อนหินถือโอกาสเลือกผลไม้มีหวานสักหน่อยในมือเขาขึ้นมากินไปด้วยมีคนรักอยู่ด้วยทำให้เวลาผันผ่านไปรวดเร็วเป็นพิเศษไม่ทันรู้ตัวท้องฟ้าก็มืดสลัวและอีกทั้งยำทำท่าว่าฝนจะตกจริงๆเสียด้วย ต้นไปเย่หาถ้ำหลบฝนก่อนจะจุดไฟกองหนึ่งแล้วยังวางหญ้าแห้งสะอาดสะอาดไว้ตรงปากทางเข้าถ้ำจากนั้นก็นั่งลงฟังเสียงลมชมสายฝนด้วยกันทั้งสองคนไม่มีฝ่ายใดเปิดปากพูดนานๆทีที่ใจสื่อถึงใจก็จะสบตากันรอยแย้มยิ้มในดวงตาพลันซึมซาบลงสู่หัวใจ เมื่อเวลาล่วงเลยมาสู่ครึ่งหลังของยามราตรีกาลฉู่เหยียนก็อิงแอบไหล่ต้วนไปเย่หลับสนิทไปอย่างนั้นมือของทั้งคู่ยังคงกอบกุมเอาไว้ด้วยกันอย่างแผ่วเบา ในเมืองอินเต๋อฝนตกแล้วกระทั่งคนเคาะเกราะบอกโมงยามก็ยังไม่ออกมา บนถนนยังมีแต่พวกชายขี้เมาที่โดนสโลสเลคุยโวโอ้อวดกันพอใกล้ถึงประตูบ้านจึงค่อยพากันแยกย้ายกลับไป หนึ่งในนั้นมีนามว่าโจตารักแต่จะกินอีกทั้งยังขี้เกียจสันหลังยาวมือเท้าก็มิได้ขาวสะอาดก่อนหน้านี้เคยถูกจับส่งทางการมาก่อนโดนโบยเป็นหนึ่งยกจากนั้นก็เข้าคุกอีกครึ่งปีและเพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาเมื่อเที่ยงวันนี้เองพอเห็นว่าฝนท่าทางจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆโจตาก็สบถหยาบๆคายๆออกมาหนึ่งประโยคจากนั้นก็ทิ้งไหสุราเปล่าลงบนพื้นก่อนจะเร่งรีบสาวเท้ากลับบ้านเพราะเบื้องหน้ากลับปรากฏเงาร่างคนมองดูดีๆก็เห็นว่าเป็นสตรีนางหนึ่งสุราพาให้แรงกำหนัดพุ่งพล่านยิ่งไปกว่านั้นเดิมทีเขาเองก็มิได้เป็นคนจิตใจดีงามอยู่แล้วโจตายินดีปรีดาเป็นที่สุดรีบเข้าไปคุยด้วยพร้อมเรอออกมาเป็นกลิ่นเหล้าแม่นางน้อยผู้นี้ดึกดื่นค่ำคืนจะไปไหนหรือสตรีคนนั้นยังคงก้มหน้าไม่ได้มองมาที่เขาและไม่ได้ปริปากเอ่ยอันใดแม่นางน้อยอย่าอายไปเลยโจตายิ้มเพลจากนั้นก็คว้าหมับไปที่มือของนางคิดจะหาเศษหาอะไรทั่วกับรู้สึกคล้ายมีอะไรไม่ถูกต้องมันไม่เหมือนมือของคนที่มีชีวิตทั้งแข็งกระด้างและไม่มีไออุ่นอยู่เลยแม้แต่น้อย สตรีผู้นั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นภายใต้เส้นผมดำกระเปียกชุ่มนั้นก็คือดวงหน้าขาวซีดดวงตาแดงก่ำโจตาตะลึงงันยังทันได้ร้องตะโกนเกิดอาการปวดแปรบที่กลางกระหม่อมหลังจากนั้นไม่นานก็ตกสู่ห้วงแห่งความมืดมิดอันเวิงว้างไร้ขอบเขต เอกเอกเช้าตรู่วันต่อมาขณะที่เถาหลีนายอำเภอเมืองอินเต๋อยังนอนหลับอยู่นั้นผู้ช่วยนายอำเภอกริดรุดมาถึงหน้าประตูบอกว่าเกิดเรื่องขึ้นแล้วอะไรนะเถาหลีตระหนกจนหน้าถอดสีกระทั่งเสื้อคลุมก็ยังไม่ทันจะได้ใส่สวมเพียงเสื้อตัวในออกไปเปิดประตูใต้เท้าแย่แล้วขอรับผู้ช่วยนายอำเภอบอกเจออีกศพที่ตรอกกลางเมืองเป็นพวกอันเป็นอันธพาลโจตาสภาพเหมือนกับคนเคาะบอกโมงยามอีกเมื่อไม่กี่วันก่อนไม่มีผิดขอรับทั้งสองร่างเปลือยเปล่าดวงตาทะลักถลนล้วนตายอย่างแข็งทื่อทั้งคู่นี่จะทำอย่างไรกันดี เถาหลีเดินวนไปวนมาด้วยความร้อนรนกระวนกระวายเมืองอินเตอร์ไม่นับว่าอยู่ห่างจากเมืองหลวงย่อมมิได้ยากจนไม่กว่ากันสักเท่าไหร่แม้วิถีชาวบ้านจะไม่อาจพูดในว่าถึงขนาดของตกบนถนนก็ไม่มีผู้ใดเก็บ แต่ก็ยังรู้จักธรรมเนียมมารยาทปฏิบัติตามกฎบ้านกฎเมืองปกติ คดีปกติในแต่ละวันมีแต่ลักเล็กขโมยน้อยกับหญิงสาวหนีตามคนรักเท่านั้นเป็นใครก็ไม่คาดคิดว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ฝ่าบาทจะเสด็จมาถึงนั้นคนเคาะบอกโมงยามกลับต้องมาตายกลางถนนอย่างเหี้ยมโหดโชคยังดีที่นักการของจวนว่าการที่ออกลาดตระเวนอยู่ไปพบเข้าเสียก่อนชาวเมืองจึงไม่ทราบเรื่องเป็นเพราะกลัวว่าจะถูกตำหนิต่อว่าเดิมทีเถาหลีจึงวางแผนจะปิดเรื่องนี้เอาไว้ก่อนรอจนฝ่าบาทเสด็จกลับวังไปแล้วค่อยสืบคดีอีกทีแต่กลับคาดไม่ถึงว่าทิ้งช่วงเพียงไม่กี่วัน ก็เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นอีกแล้วยิ่งไปกว่านั้นยังเหมือนครั้งที่แล้วไม่มีผิดเพี้ยนใต้เท้ายื้อต่อไปไม่ไหวแล้วนะขอรับผู้ช่วยนายอำเภอเกลี้ยกล่อมอย่างระมัดระวังอยู่ด้านข้าง เท้าหลีครุ่นคิดอยู่นานสองในสุดก็ข่มใจขยี้เท้าแล้วกล่าวรีบตามข้าไปตำหนักสิงกงไปทำความเคารพใต้เท้าเถาอาจารย์ผู้มีพระคุณของข้ากันเท้าเรนเตอร์กะ บนเขามีไอหมอกบางเบาฉู่เหยียนสูดอากาศครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยว่าเฝ้ารออยู่ทั้งคืนเพื่อทิวทัศน์เช่นนี้นับว่าคุ้มค่าแล้ว ดูเสร็จพอตะวันขึ้นก็ลงเขากันจะพาเจ้าไปกินบะหมี่จ่าเจี้ยงเมี่ยนที่หอฟูเต๋อต้วนไปเย่กล่าวไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะหิวแย่จ่าเจี้ยงเมี่ยน บะหมี่หน้าหมูสับซอสเต้าเจี้ยว เพราะอย่างนี้ถึงได้บอกว่าเจ้ากักขะอย่างไรเล่าฉู่เหยียนใช้นิ้วจิ้มอกเขาหากเป็นบัณฑิตผู้ทรงภูมิแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นเมามายไปกับสายลมและทิวทัศน์ถึงจะถูกจะพูดถึงบะหมี่จ่าเจี้ยงเมี่ยนอะไรนี้ได้หรือกักขะก็กักขะไปเถอะหากข้าหักใจปล่อยให้เจ้าเช้ามาก็กินแต่ลมไม่ได้หรอกต้นไปเย่ยกแขนโอบไหล่เขาเอาไว้อย่างมากที่สุดก็ดูต่ออีกสักชั่วเวลาจิบชาหนึ่งถ้วยก็พอ ฉู่เหยียนเอ่ยว่าจริงสิ เมื่อวานได้รับจดหมายจากจินไท่ทางแคว้นเกาหลีได้รับเงินสินสอดเรียบร้อย ตอนนี้ส่งจินซูไปที่หนานหยางแล้ว ก็นับว่าแต่งงานแล้วหรือต้นไปเย่กล่าวหากว่าฝ่ายชายเป็นพ่อค้าธรรมดาจริงๆก็นับว่าเป็นเรื่องดี จินไท่มีนิสัยหยาบภายนอกละเอียดภายใน ภายนอกหยาบภายนอกละเอียดภายใน ภายนอกดูบุ่มบามแต่แท้จริงแล้วกลับทำงานละเอียดรอบคอบ จินไท่มีนิสัยหยาบภายนอกละเอียดภายในเมื่อตกลงยินยอมแสดงว่าจะต้องตรวจสอบจนทะลุปรุโปร่งแล้วฉู่เหยียนกล่าว อันที่จริงเป็นแบบนี้ก็ไม่นับว่าแย่อะไรแคว้นเกาหลีกับต้าฉูมีความสัมพันธ์อดีตต่อกันมาโดยตลอด ต่อไปหากชายแดนเกิดความวุ่นวายขึ้นมาจริงๆมีความสัมพันธ์ชั้นนี้อยู่กลับเป็นผลดีต่อพวกเราหากชายแดนหนานหยางไม่สงบก็ยังมีชีหนานช่วยเจ้าเฝ้าระวังอยู่อีกจะกลัวอะไรต้วนไปเย่เอ๋ยมอบหมายให้ข้าก็พอแล้วข้าอยากมอบหมายให้เจ้าแต่เหล่าขุนนางคงไม่ยินยอมหรอกฉู่เหยียนกล่าวนึกออกเลยว่าถึงตอนนั้นราชโคจะพูดว่าอะไร ฝ่าบาทเรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะพะเยาค่ะต้วนไปเย่สองมือกุมสองแก้มฉู่เหยียนไว้สีหน้าอมทุกข์ชีนันหวังจิตใจโหดเหี้ยมทะยานอยากเป็นที่รับรู้กันทั้งใต้หล้าการตัด16มณฑลในอินนานมอบให้ไปเป็นก็เรื่องที่ไร้ทางเลือกแล้วหากแคว้นนั้นร่วมมือกับแคว้นต่างๆในหนานอย่างได้ยกทัพขึ้นเหนือแล้วก็ชะตาแผ่นดินต้าชูเราจะต้องเป็นที่น่ากังวลแน่แล้วพะยะค่ะชะตาแผ่นดินจะต้องเป็นที่น่ากังวลแน่แล้วขอฝ่าบาทโปรดทรงทบทวนด้วยฉู่เหยียนหัวเราะจนท้องคัดท้องแข็งยามปกติไม่เคยเห็นเจ้ากับอัครราชโคจะไปมาหาสู่กันเลยทำไมถึงเลียนแบบได้เหมือนขนาดนี้นะตาแก่หัวแข็งพวกนั้นไปไปมามาก็อีรอบเดียวกันหมดไม่ต้องคิดยังเลียนแบบได้เลยต้วนไปเย่จูบปลายจมูกเขาทีหนึ่งจะไปสนเขาทำไมถึงตอนนั้นค่อยว่ากันอีกทีลงเขาไปกินบะหมี่กันก่อนเถอะ หอฟู่เต๋อมีชื่อฟังดูยิ่งใหญ่แต่แท้จริงแล้วเป็นร้านบะหมี่เล็กๆต้วนไปเย่เบียดเสียดฝูงชนเข้าไปซื้อบะหมี่มา2 ชาม และถือมายังห้องส่วนตัวในหอน้ำชาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกินที่นี่จะได้เงียบสงบหน่อยขายดีจริงๆฉู่เหยียนเอ๋ยไปซื้อนานขนาดนี้กว่าจะกลับมาได้ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเป็นเพราะเฒ่าแก่คุยจ้อไปด้วยมือไม้เลยเชื่องช้าต้วนไปเย่ช่วยกับคุกมีพลางกล่าวเห็นว่าในเมืองมีผีออกอาละวาดฉู่เหยียนเอ่ยว่าผีอาละวาดเหรอที่ไหนมีเมืองไหนบ้างที่มีเรื่องของผีสาวไอ้เรื่องเล่าตามตรอกซอกซอยพวกนี้นานๆทีมีเรื่องใหม่ออกมาสักหนต้วนไปเย่เอ๋ยแต่ละเรื่องผีสาวทั้งรูปร่างหน้าตางดงามดั่งเทพเซียน แค่ฟังก็รู้ว่าเป็นพวกบัณฑิตแต่งเรื่องขึ้นคงจะอมทุกข์ตบแต่งภรรยาไม่ได้เลยอยากมีสาวงามมาเป็นแขนเสื้อแดงเพิ่มความหอมหวานให้ตนกระทั่งเป็นผีก็เอา หมายถึงมีคนงามอยู่เป็นเพื่อนอ่านหนังสือ อยากจะมีสาวงามเป็นแขนเสื้อแดงเพิ่มความหอมหวาน มีสาวงามเป็นเพื่อนอ่านหนังสือเนาะกระทั่งเป็นผีก็เอาเจ้านี่นะทำไมถึงได้มีอคติกับบัณฑิตถึงขนาดนี้นะฉู่เหยียนหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกเหล่าขุนนางในราชสำนักของตนเกือบถูกเขาบ่นว่าไปรอบหนึ่งแล้วออกมากินบะหมี่ก็ยังจะพูดอีกเอาละเอาละครั้งหน้าไม่พูดแล้วต้นไปเย่กล่าวครั้งหน้าข้าเอ่ยชมก็ได้ยังไม่พออีกหรือฉู่เหยียนยื่นขาไปเตะเขาที่ใต้โต๊ะส่วนตัวเองก็ก้มหน้าก้มตากินบะหมี่หวานหวานเค็มๆกินคู่กับชาบวยเปรี้ยวพาให้เจริญอาหารยิ่งนัก ในเวลาต่อมาอาจารย์ผู้มีพระคุณอาจารย์ผู้มีพระคุณต้องช่วยศิษย์ด้วยนะขอรับในตำหนักสิงกงเท่าหลีคุกเข่ากับพื้นสีหน้าร้อนบนกระวนกระวายเรื่องนี้ศิษย์เองก็ไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ถูกปรักปรำจริงๆนะขอรับลุกขึ้นก่อนเถอะเถาเหรินเต๋อกล่าวแล้วยังตำหนิเกิดเรื่องขึ้นแล้วก็ต้องรีบแก้ไขโดยไวไหนเลยจะทำเช่นเจ้าซุกปัญหาเอาไว้อย่างนี้ ขอรับขอรับศิษย์เลอะเลือนไปชั่วครู่เถาหลีกล่าวแต่รูปการในตอนนี้ทำเช่นไรดีก็ท่านอาจารย์โปรดชี้แนะทางสว่างให้ด้วยเถิดขอรับทางสว่างหรือทางสว่างย่อมเป็นการไขคดีโดยไวที่สุดไม่ว่ามือสังหารจะเป็นผีหรือคนก็ต้องนำมาลงทัณฑ์ให้จงได้เถาเรินเต๋อกล่าวเช่นนี้ก็จึงคู่ควรกับหมวกแพรสีนิลใบนี้ของเจ้า หมวกแพรสีนิลหมายถึงพวกขุนนางสวมใส่สื่อถึงตำแหน่งขุนนาง ขอรับขอรับเถาหลีพยักหน้าไม่หยุดเจ้ากลับจวนไปก่อนเถอะคดีความจะต้องสืบสวนอย่างไรก็ทำไปเช่นนั้นส่วนด้านของฝ่าบาทเดี๋ยวเปิ่นกวนจะกราบทูลอธิบายให้เองเถาเหรินเตอกล่าวเพียงแต่จะดีที่สุดหากสามารถไขคดีนี้ของเจ้าได้ก่อนที่ฝ่าบาทจะเสด็จกลับวังจะได้ไม่กระทบกระเทือนต่อหน้าที่การงานของเจ้าในภายภาคหน้าศิษย์ทราบแล้วศิษย์จะเพิ่มกำลังคนสืบคดีนี้ขอรับเถาหลีเอ่ยขอบพระคุณอาจารย์ผู้มีพระคุณไขคดีไม่ใช่ว่าไปบีบคั้นทรมานให้คนสารภาพจะไปคว้าเอาไพร่ฟ้าประชาชนตาดำๆมาสักคนแล้วบอกว่าเป็นผู้ต้องหาเช่นนี้ไม่ได้เป็นอันขาดเถาเหรินเตอกล่าวเหตุผลนี้เจ้าเข้าใจหรือไม่เถาหลียังคงพร่ำเอ่ยว่าขอรับขอรับตอบไม่หยุด เถาเหรินเต๋อให้เขากลับไปก่อนตนเองก็ผลัดเปลี่ยนเป็นชุดขุนนางและไปหาฉู่เหยียนตำหนักบรรทมทว่ากลับได้รับรายงานว่าฝ่าบาทเสด็จยังห้องทรงพระอักษรแต่เช้าแล้ว ให้ข้าฝนหมึกให้ไหมต้วนไปเย่ถามฉู่เหยียนเอ่ยว่าทำเป็นด้วยหรือต้วนไปเย่หัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกอย่าบอกนะว่าเจ้ายังคิดว่าข้าไม่รู้หนังสือก็แค่ต่อว่าพวกบัณฑิตไปนิดหน่อยเองทำไมถึงได้กลายเป็นว่ากระทั่งหมึกข้าฝนไม่เป็นแล้วเล่า ฉู่เหยียนเอ่ยคนอื่นเขาเรียกว่าแขนเสื้อแดงเพิ่มความหอมหวานแต่เจ้ากลับเรียกว่าเพิ่มความอลหม่านมากกว่าถอยไปเลยต้นมาเย่กล่าวถอยไปไหนล่ะฉู่เหยียนชี้นิ้วไปหลังฉากกันลมไปนอนต้นไป๋เย่สองมือเท้าคางนั่งโยกไปโยกมาเบื้องหน้าโต๊ะมังกรไม่มีอะไรจะทำฉู่เหยียนหยุดพูดกันเอ่ยด้วยความสงสัยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหัวเจ้าจะใหญ่ได้ถึงเพียงนี้ชีนันหวังอัดอั้นตันใจแต่ล่าถอยไปด้านหลังฉู่เหยียนส่ายหัวกำลังคิดจะเรียกให้เขามาอ่านฎีกาด้วยการแต่ซือสีกับบอกว่าแต่เท้าอัครราชครูมาขอเข้าเฝ้าเสียก่อน ต้นไป๋เย่ทอดถอนใจแต่เท้าอัครราชครูผู้นี้จะไม่นับถือก็ไม่ได้เลยนะเนี่ย ฉู่เหยียนโบกมือให้เขารีบไปอยู่หลังฉากกระลมจากนั้นให้สื่อสีเรียกคนเข้ามาฝ่าบาทเท้าเดินเต๋อเข้าประตูมาคุกเข่าในทันทีอัครราชครูรีบลุกขึ้นเถิด ฉู่เหยียนเห็นนั้นแล้วก็รีบเข้าไปพยุงเขาให้ลุกขึ้นมาด้วยตัวเองเกิดเรื่องอะไรทำไมไม่พูดกันดีๆไฉนต้องคำนับตามพิธีการเสียใหญ่เช่นโตเช่นนี้ ต้นใบเย่นวดคลึงวางคิ้วดูท่าทางหลังจากนี้คิดจะไปพักผ่อนหย่อนใจบนเขาอีกก็เกรงว่าจะไม่มีโอกาสแล้วสินะ จบตอนครับ